กูยังไม่เมากูยังไม่กลับ ไม่ต้องมารับกูกลับกูได้ ไม่ต้องมาเฝ้าเพราะกูไม่
วันนี้พรานชูไป แหย่รูปลาไหลมานะ ได้มาหลายตัวเหมือนกันนะครับ ไซส์สวยๆเลย มีไซส์ใหญ่มาตัวหนึ่ง
หลายตัว
7-8 ตัว นี่จะทำอะไรกินครับพรานชู
แกงแห้งหน่อไม้
แกงแห้งหน่อไม้ดอง
เอาใจเจ๊เขาหน่อย
หั่นเรียบร้อย เดี๋ยวเชฟชูก็จะแกงนะครับ
มาแล้ว เลยบ้าน
หอมมากนะครับพริกแกง เสร็จแล้วเราก็จะใส่ปลาไหลลงไปนะครับ น้ำเก๊กฮวย คนชอบกินน้ำเก๊กฮวยนี่จะทำกับข้าวอร่อย กระทะดำหน่อยนะครับ ครัวแบบบ้านๆ
มันนอกเนี่ย
บ้านนอกบ้านนอก ใส่หน่อไม้ดองแล้วก็ผัดคลุกเคล้าเข้าไปเลยนะครับ
เร่งไฟหน่อยให้เดือด อร่อยเปล่าไม่รู้นะ ใส่ผงชูแล้ว
ผงนัว
ผงนัว
ใส่มากอร่อยมากใส่น้อยอร่อยน้อยนะครับ น้ำเก๊กฮวย ใส่พริกกับกะเพราที่เราเตรียมไว้นะครับใส่ไปเลย แสดงว่าอร่อยฉุนแบบนี้
พริกแกงปลาไหล
แค่นี้ก็เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยนะครับ แกงปลาไหลหน่อไม้ดอง อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เค็มได้ใจตายตามมา
<laughs>
ไปกินข้าวกันเลย